คอนเทนต์รีวิวของในเซเว่นแล้วเดี๋ยวไผ่จะให้งบเพื่อนไปเข้าเซเว่นสักเท่าไหร่เดี๋ยว100ไหม100 200เดี๋ยวเราไปดูกัน ให้เพื่อนไปซื้อของในเซเว่นมาให้เราโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเขาซื้ออะไรมาให้ โจทย์อะก็คือของที่คิดว่าไผ่ไม่เคยกิน ก็เดี๋ยวให้นางซื้อมาให้เดี๋ยวเราไปดูกันว่านางจะซื้ออะไรมันบ้างนะคะ ขออย่าให้เป็นอาหารหมาก็พอใจ นางฝากซื้อหนมหน่อย
เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรก็ได้ที่คิดว่าเรากินได้100
100 นะกินได้นะโอเค
ประมาณ 100 เดี๋ยวโฟกัสว่ากินได้ไม่เอาอาหารหมา
กินได้ไม่เอาอาหารหมา
โอเค thank you จ้า
A few moments later.
ตอนนี้เพื่อนเราซื้อของจากเซเว่นมาให้แล้วนะคะ อยู่ในถุงนี้นะคะ ถุงผ้าของเรานะคะ เราให้งบไป100 บาทค่ะ เพื่อนซื้อมา200ค่ะ นี่ไม่มีจะเด็กแล้วค่ะ
กลัวไม่คุ้มอ่ะ กลัว
อะไรวะ
มันคือหมูสไลด์
หมูสไลด์
ไม่มีที่ทุกเซเว่นนะพูดก่อน
ต้องเวฟ
ใช่มันต้องเวฟ
เดี๋ยวของเวฟเดี๋ยวเรา ไปเวฟ เดี๋ยวเอาของที่มันกินได้ก่อน
มันก็เป็นของเวฟหมดเลยนะ
เอาจริงปะเนี่ย
เวฟหมดเลย
งั้นเดี๋ยวเราขอไปเวฟของทั้งหมด มาก่อนดีกว่า เราไปเวฟของมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือของเวฟคืออยากกินมากที่สุดคือ
เดี๋ยวจะบอกว่าให้มันไปซื้อของที่เราอ่ะคิดว่าเราอยากกิน สรุปว่านางไปซื้อของที่นางอยากกินจ้า
<laughs> ขอโทษเพื่อนด้วยนะ
เอาไหนก่อน เอาไหนก่อนดี เขาอยากกินอันนี้ป่ะ อันนี้ไม่เคยกิน
อันเนี้ยเห็นในโฆษณาเพิ่งมาตัวใหม่เลยเป็น
อะไรวะโตเกียว
ขนมโตเกียว
เห็นเล็งมานานแล้วแต่ว่ายังไม่เคยกินเดี๋ยวเรา
ใช่
มาลองชิมกันดีกว่า
เหลือสองอันสุดท้ายนะก็เลยหยิบขึ้นมาเลย
โอเค ก่อนทานล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างมือยังคะ
ตามมือละจ้า
เรียบร้อยค่ะ คนละครึ่ง
ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เราชนะ เฮ้ย มีไส้กรอกด้วย
แป้งมันไม่ใช่แป้งแบบที่เราเคยกินตามร้านในตามรถเข็นนะใช่มันเป็นเหมือนกับแพนเค้กอะแป้งเหมือนแป้งแพนเค้กมากกว่า
มันนิ่มนิ่ม
หรอ อืม
อร่อยไหมอะ
มันก็ไม่สุด
รถเข็นอร่อยป่ะเนี่ยค่ะ
รถเข็นอร่อยกว่า
ว้าว
อันนี้ก็พูดตามตรงๆนะว่ารถเข็นน่าอร่อยกว่า
จริงเหรอ
ด้วยความที่แป้งของมันอ่ะมันเป็นแป้งแบบ ร้อน มันเป็นแป้งแบบ แพนเค้กอ่ะ
มันนิ่มเกินอ่ะ
ใช่แป้งมันนิ่มเกิน
เขาว่ามันใส่พริกไทยเยอะ
อืม เผ็ดเผ็ดร้อนๆมาก
แล้วว่ารถเข็นอร่อยกว่าที่เป็นโตเกียวอะไรนะ
อืม เออขนมโตเกียว
ขนมโตเกียวที่เขาเรียกว่าทรงเครื่องเหรอที่มันใส่ไข่นกกระทา
ใส่ไข่ใส่ทุกอย่างก็คือไส้รวมอ่ะ10 บาทเนาะ
เออ
เราเป็นพวกโตเกียวใช่ป่ะแล้วก็ตระกูลคล้ายๆโตเกียวกันเลยแล้วกัน
อะไรวะชีสอันเนี้ยจะบอกว่าเคยกินแล้ว
เราไม่เคยกิน
แต่ว่าเคยกิน
เคยกินแต่ยังไม่เคยกิน
นี่เคยกินแบบที่มันเป็นแฮม
อืม
แต่อันนี้มันเป็นไส้กรอกเพิ่งออกใหม่ไม่เคยกินเหมือนกัน
มันแบบนี้ไม่เคยเห็นก็เลยแบบเอ้ยไม่เคยกินอ่ะยกส่วนตัวนะไม่เคยกินแต่เนี่ยไผ่เคยกินก็เออให้ไผ่
ไม่เราเคย
ไผ่ก็เออ
กินเป็นแฮมแต่ว่าไม่เคยกินไส้กรอกไม่เคยกินอันนี้
เอาเหรอ
เออมันมีแบบนี้ที่เป็นแฮมอีกอันหนึ่ง อ่ะงับเลย
อืม มันเหมือนแป้งทาโก้อ่ะกินเหมือนทาโก้เคยกินทาโก้กันปะ
เห็นหรอมั้ง ทาโกยากิอะ
ไม่ใช่ทาโก้แบบของอาหารเม็กซิกันอ่ะ ใช่ปะอาหารเม็กซิกันหรืออาหารอะไรวะลืมสัญชาติ ฮ่าร้อน <laughs> มันร้อนอ่ะเธอ ฉันยิ้มมันเนี้ยกันฝา
เหรอ
ฉันไม่ชอบอ่ะ
มามันมีชีสเหรอ
ชีสฉันชอบแต่รสชาติไม่ชอบรสชาติที่มันมีแทรกอยู่ข้างในอ่ะมันเหมือนเป็นพวก
อะไรวะ
สับปะรด หรืออะไรสักอย่าง
ไม่ใช่นี่อะไรไม่รู้อะ
มัน นึกออกปะมันปนกันรสชาติมันปนกันมันไม่อร่อย แปลกๆว่ะ
เราว่าเราชอบเราให้10เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินอะไรก็ตามที่มันมีชีส
ถ้ามันแบบแปลกๆว่ะไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบอ่ะ
อืม
อร่อย อร่อย
อร่อยไม่อร่อยเลย
เออ อร่อย อะไรต่อดีไหมหมูซอสสไตล์ญี่ปุ่น soft bun เนาะ
โหซอสสไตล์ ญี่ปุ่น
soft bun ก็คือ
ซอสบัน
อะไรวะขนมปังนิ่มๆเหรอ
ก็มีแค่นี้อ่ะให้ดู
ไอ้ห่าลอก
แค่นี้
คุณหลอกดาว
อืม
ดูดิแต่อันนี้เราเว็บมันไม่ค่อยร้อนแหวกดีกว่าเราแหวกให้ดูดูนะคะท่านผู้ชม แย่ๆว่ะ
มันน้อยไม่ใช่หรอกมันไม่ได้น้อยหรอกแต่แค่มัน
เฮ้ย เขาว่ามันเหมือนหมูผัด หัวหอมอะเอาไปคนละครึ่งได้เลยนะ
เธอทำไมของฉันได้เยอะกว่าล่ะ
เออลองชิมไส้เราต้องเลย อันนี้มันเป็นหมูผัดหัวหอมปะ
อืมกลิ่นมันเป็นหัวหอม
มันเป็นหมูซอสสไตล์ญี่ปุ่นอะ ถ้าเป็นของไทยก็คือหมูผัดหัวหอมอะเนาะหมูผัดหอม หมูอะไรสักอย่างอะ
เค็ม
บางคนอาจจะชอบแต่ว่าเราไม่ชอบกินหมูกันเสียดาย
อันนี้เธอไม่ชอบใช่ไหมอันนี้ฉันก็โอเคครึ่งๆอ่ะไม่
ชอบอ่ะ
ไม่ถึงขั้นแบบชอบสุดเหมือน
เขาไม่ชอบที่มันมีไอ้นี่หัวหอม
อีเนี่ยไม่ชอบรสชาติมันแปลกๆอันเนี้ยฉันไม่ชอบ
ไอ้เนี่ยฉันชอบ ชอบ
<laughs> ไม่ชอบ
ฉันชอบ
อ่า
ไม่ผ่านว่ะไอหมูสไตล์ญี่ปุ่น แต่คือบางคนอาจจะชอบนะ แต่ว่าเราเอาไม่
มันรสชาติแบบนี้
ต่อไปค่ะ ดูเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกแล้วค่ะ อะไร โควิด โอ้ยอันนี้มันเป็นอาหารสุขภาพเลยของโควิดอกไก่บาร์บีคิว มาในรูปแบบของไอ้นี่อีกแล้ว เนี่ยเป็นกระดาษเนี่ย อีกแล้ว
ตระกูลเดียวกันกับของพวกนี้เลย
เออมันเหมือนกับเขาให้เราทำอย่างเงี้ย ให้เรากินอย่างเงี้ย กินอย่างเงี้ย
อ่าเออแล้วเราก็ไม่ต้องแบบเลอะมืออะไรมากแต่เราก็
เออ ดูขนมปังนางจ้า
เลอะไปเรียบร้อยแล้ว
ดูมีคุณค่ะ คุณค่าค่ะ ไส้มันคล้ายๆครั้งอันที่แล้วเลยอะ
พิซซ่าเนาะเหมือนพิซซ่าเลยอะ
ไก่ใช่ปะเขาไก่ใช่ปะ
มันเป็นไก่ใช่
มันเหมือนมีชีสอะแกเอาได้เฮ้ยเราขอด้านชีส
มายองเนส มายองเนสนะเธอ
เอามายองเนสเหรอ
มันเหมือนเป็นมายองเนสมากกว่า
เราหอมแบบนี้เราว่าน่าจะอร่อยกว่าไอ้หมูเมื่อกี้ว่ะ
น่ากินแบบซับเวย์เลยนะใครใครเคยกินคอมเมนต์บอกเด้อ หวานปะ
อร่อยแป้งนิ่มแต่
อืม
เรารู้สึกมันมีกลิ่นอะไรวะ ที่แป้งอ่ะ
เป็นโฮลวีตไงแป้งของกินแป้งโฮลวีตที่มันจะมีแบบ
จริงเหรอ
พวกแบบเนี่ยเห็นปะเห็นขนมปังเล็กๆอย่างงี้ปะ
เออ แต่ว่าโฮลวีตของเขาแน่นจริงๆค่ะ
อืม
เอออันนี้ดี
เออเยอะเลย
มีกลิ่นลมควันนิดหน่อย
ใช่ อร่อยอ่ะ
มีมายองเนสนี่อร่อย อะไรวะน้องไก่อกไก่บาร์บีคิว
อืม
นี่ค่ะอันนี้ดี
ไปตาม
อันนี้เราเห็นเลือกกันทั้งสองคนว่ามันอร่อย
อ่า
โปะท้ายกันด้วย ของหวานจ้า
เคยเห็นกล้วยปิ้งแบบนี้หรือเปล่านะ
เราเคยกินแล้วจะบอกว่า
ไม่ชอบยังไงเราไม่คนไม่ชอบกินเข้าใจเขาว่าเรากิน
my favorite
product ที่มันแบบมา
เฮ้ย
แล้ว
เราลืมอันนี้ว่ะ
หมูเหรออ๋อเออหมู
เออ เฮ้ยเขาว่าหมูอ่ะเอาไปใส่ในมาม่ากันไหม
ได้ ไว้ยังมีของคาวอีก
คือ เราอ่ะซื้อมาม่าถ้วยร้อนมาใช่ปะ นี่แล้วเราก็มีหมูอันเนี้ยหมูสไลด์อ่ะเดี๋ยวเราเอาหมูไปใส่ในมาม่ากันดีกว่า
ต่อเรากินกล้วยปิ้งกันก่อนไหมล่ะ
กินกล้วยกันก่อนขออนุญาตช้อนนะคะ
มีให้มาอยู่แล้ว
เดี๋ยวนางก็จะมี เนี่ยเป็นสีน้ำตาลก็คือหลายๆคนนะอาจจะชอบกินอยู่แล้วค่ะ แต่แน็กก็ไม่เคยกิน
ไม่ชอบเป็นคนไม่เคยกินเคยกินแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบของที่มันเป็นแบบแปรรูปอะอย่างของที่มันเอามาทำแบบ
มันอร่อย
อบแห้งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยกินนึกออกไหม
มันอร่อยไหม
อืมอร่อย
อันเนี้ยไผ่ชอบกินอยู่แล้วแต่แน็กมันไม่เคยกินสรุปว่าของที่นางซื้อมาของที่นางอยากกินนางไม่อยากลอง เอ๊ะ อ่ะก็ได้อันนี้คอนเทนต์ก็คลิปนี้ก็ถือว่าให้นางเป็นเจ้าของคลิปไปนะคะ
ขอบคุณเพื่อนมากนะขอบคุณมากนะ
เว้ ย
โอเค
กล้วยอร่อยปะอร่อยนะ
กล้วยอร่อยนะกล้วยมันหวานหวานแต่ว่าพอเจอน้ำจิ้มมันก็ยิ่งหวานกว่าเดิมอย่างเงี้ยมันเป็นว่าชูให้แบบ
เหรอสำหรับแกว่าหวานเหรอแต่เราว่าไม่หวานเราว่าไอ้น้ำจิ้มมันหอมๆ
เธอเราเป็นคนไม่ค่อยกินปรุงอะไรอยู่แล้วไง
มันคือกล้วยอะไรวะน้ำตาลมะพร้าวแต่
อืม
มาถึง อันสุดท้าย
แต่เราต้องใส่
อันนี้ใส่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นให้ความร้อนเฉยๆอุ้ยเห็นหมดเลยเธอฉันอาย
เฮ้ยแล้วกินสกปรกว่ะ
<laughs> อันนี้เราก็ใส่พวกมาม่าใส่ผงอะไรลงไป
มันมีสองก้อนเอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะเห็ดเหรอ
ใช่มันเป็น จะขึ้นอย่างนี้
อุ้ยอุ้ยตื่นเต้นมือสั่นมือสั่นเลย
มันเป็นถ้วยร้อนเธอใช่เราต้องรอมันเดือด
แล้วเราก็รอมันเดือดเหรอ ปิดฝาสิปิดฝา
เดี๋ยวเราลืมใส่น้ำเข้าในนี้อ่ะ
ระหว่างรอหม่าล่าของเราค่ะ หมูที่เหลือ หมูสไลด์
ให้เยอะเหมือนกันเนอะ
หมูสไลด์พอน้ำจิ้มเราแบ่งไปใส่มาม่าแล้วนิดนึงเดี๋ยว
วันนี้ไม่หยิบมันอย่างเดียวไม่สนใจราคาเลยเพราะว่าเพื่อนบอกให้หยิบก็คือหยิบไง
บอกแน็กว่า แน็ก100แน็ก100ออกมาแน็กซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
200
200
อันนี้แบบไม่จิ้มนะ
เหรออันนี้จิ้มนิดนึงค่ะเป็นคนไม่ชอบกินน้ำจิ้มแต่เขาให้น้ำจิ้มมาเป็นน้ำจิ้มอะไรนะ สุกี้เหรอ
น้ำจิ้มสุกี้ ไม่ชอบกินน้ำจิ้มเหมือนกันอร่อยอยู่นะ มันจะมีความเป็นกับสมุนไพรอ่ะ เหมือนตะไคร้อะไรพวกนี้เนาะ
ได้ หอมตะไคร้
เขากินตะไคร้ใช่ไหม
มีกลิ่นตะไคร้แต่ว่าหน้าซองมันไม่ได้บอกว่ามีตะไคร้นะ
ใช่ไปแค่หมูสไลด์น้ำทำน้ำจิ้มแค่นั้นเอง
อร่อย เอ๊ะมาเดือดแล้วคนได้ไหม
คนได้ นี่
เฮ้ยมันมีเห็ดข้างล่างชิมมาม่ากันดีกว่า
ร้อนว่ะเธอ
น้ำก่อน โอ้ยอร่อย
ฉันว่ามันไม่ใช่หม่าล่าที่ฉันต้องการว่ะ มันเหมือนแกงส้มเหมือนกันนะ
ไม่มันเหมือนต้มยำ
<laughs> เออเหมือนแกงส้มต้มยำอ่ะมันไม่ค่อยแบบ มันไม่ใช่หม่าล่าที่เราเคยกินนึกออกไหมที่มันเป็นแบบย่างอ่ะจะกินแบบ
แสบๆลิ้นอะ
ชาชาชาหน่อยอย่างนั้นอ่ะแต่นี้มันแบบ
แต่เอ้ยแต่เราชอบว่ะ เอาหมูมากินดิ
เผ็ดนะ
เอ้ยแต่ว่ามันแสบลิ้นตอนหลัง
เผ็ดอยู่เด้อ ขอหมูบ้างสิ
หมู
<coughs> ขออภัย
หมูตะกี้หมูสไลด์ของเรากับ น้ำมัน
ชิม
ว่ามันอร่อยว่ะไม่อร่อยเหรอ
ใส่หมูแล้วอร่อยอ่ะ หืม
มันหกไปแล้ว
โดนเห็ดด้วยอ่ะอร่อยอ่ะ วุ้ยแต่เผ็ดมากเลยนะเหงื่อแตกแล้วอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะเพราะเป็นคนไม่กินเผ็ด
ร้อนเหรอ
เราเป็นคนไม่กินเผ็ดเธอดูสิ
อร่อย
แต่อร่อยดูดีหน้าแดงเลยเห็นปะ <laughs>
สามารถยกไม่ได้
จับได้แต่แค่นี้ยกดูไม่ได้
เราจะมาสรุปกันว่าที่เพื่อนซื้อมาที่เพื่อนอยากกินแล้วเพื่อนชอบอะไรมากที่สุด อะไรวะงง
คือประเด็นคือ
เอาเพื่อนชอบอะไรมากที่สุดจ๊ะ
ในห้าหกอย่างเนี้ยเหรอ
เดี๋ยวเราซื้อมากี่อย่าง2
หมูอ่ะ
3 5 6 7อย่างเราซื้อมา7อย่างนะคะ204 บาทนะไม่เช้าเนาะ
ใช่ส่วนลดนะในส่วนลดชอบอันนี้ที่สุดแหละ
ไว้
เพราะมันเลือกได้ว่าเราจะกินน้ำจิ้มหรือไม่กินน้ำจิ้ม
แล้วไปใส่มาม่าได้ด้วย
แล้วใส่มาม่าก็ได้ใส่นู่นใส่นี้ได้หมด แต่ถ้าเป็นของที่รู้สึกว่าไม่ชอบเลยเหรอ
แบดที่สุดอะที่แบบไม่ชอบไม่ใช่แบดมันไม่ได้แบบมันไม่อร่อยสำหรับเราแต่มันอาจจะอร่อยสำหรับคนอื่น
สำหรับเราเหรอ ถ้าเราไม่ชอบเหรอ
อย่าบอกว่าโตเกียว
ทำไมเรารู้สึกว่าไม่ชอบหลายอย่างวะมากกว่าหนึ่งได้ปะ
เอาแค่อย่างเดียว
อย่างเดียวใช่ปะ
ที่แบบไม่ที่สุดแล้วที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
อีนี่ปะ
เรื่อง
เฮ้ยไม่ใช่
อะไรวะ
กูงงแล้วเนี่ยกูลืม
อันนี้ชีสที่แกไม่ชอบไง
เออหาอยู่เออไม่ชอบอันนี้อ่ะเพราะว่าความที่รสชาติแบบแป้งกับชีสมันไม่เข้ากันมั้งหรือแบบลิ้นไม่ถึงมั้งคนลิ้นไม่ถึงแหละ
ใช่ปะ เออ
รสชาติมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่อร่อยสำหรับเรานะคนเดียว
ทีนี้ถ้าถึงตาเราใช่ปะชอบที่สุดเราตอนนี้ชอบมาม่า
อืม หม่าล่าเหรออีหม่าล่าใช่ใช่ไหม
แต่เรายกไม่ได้มันร้อนนะ
นี่ไงออกจากหน้าถ้วยไปเอาพี่ติ๊กไปดูพี่ติ๊ก
แบ้เนี่ยควันยังขึ้นอยู่เลย
อืมมันยังเดือดไม่สุด
คือหลายคนอาจจะเคยกินแล้วแหละแต่เราเพิ่งเคยกินรสหม่าล่า
หม่าล่า
ของที่เราไม่ชอบมากที่สุดอะ
คือ
อะไรที่เป็นหัวหอมอะนี่ไง
เนี่ยแหละ หมูสไตล์นั่นแหละ
เจ้าสิ่งนี้
มันใส่พริกไทยอะไร
ไม่
ว่า
มันมีกลิ่นหัวหอมเราไม่กินหอมเลยแล้วมันไม่อร่อย
มันปนก็จะคำว่าอือ
แล้วก็ เขาขอของที่ชอบอีกอย่างหนึ่งได้ปะ
เป็น เห็นจิ้มตั้งนานแล้วเนี่ยเห็นจิ้มตั้งแต่ก่อนตัดมั้งไอ้ก่อนถ่าย
อร่อย
<laughs> มันอร่อยเออแต่มันอร่อยแต่เรา
ก็กินเซเว่นอร่อยจริง
ไม่ชอบ product ที่มันนึกออกไหมมันทำมาแล้วอะ
อร่อย
อืม
ไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวไว้ชวนแน็กมาทำคลิปอีกไว้เจอกัน
ไปคาเฟ่ด้วยกัน
คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย